พ่อจ๋ามาซื้อสายแลนนะคะ นี่ ไปต่อคอมอีกเครื่องหนึ่ง เพื่อให้ลูกชายฟาร์มแล็ก ด้วย <laughs> จุดยอดระวังรถ ไปเขาหิวนะคะ ก็เลยมาซื้อของที่แมคโคร ไปทำกินกัน ซื้ออะไรดี เอาไปไหนอะ อ๋อเอารถเข็น พ่อจ๋าซื้อของสดอยู่แม่หนาวนะคะ แม่ก็เลย แม่หนาวแม่ก็เลยไม่เข้าไป แม่ก็เลยรออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ไข่เยอะมาก ไข่ไก่เบอร์หนึ่งมีฝาสามสิบฟอง ร้อยยี่สิบแปดบาท ก็คืออะไรร้อยยี่สิบแปดบาท อันนี้ร้อยสามแปด ว้าว พ่ออยู่ไหน ไหนเขาพ่อเท่าไหร่นะ พ่อทำให้กินนะ เอา ไม่ได้กินนานแล้วไป มาแล้วนี่กำลังมาเลือกดูลูกชิ้นนะคะพ่อจ๋าจะทำแม่อยากกินลูกชิ้นหมู แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆแล้วก็เมนูแซลมอน แซลมอนทอดกรอบมันคือส่วนไหนของแซลมอนนะพ่อ พ่อมันคือส่วนไหนของแซลมอน
อ๋อ
ท้องเหรอไส้มันเหรอ เรามาซื้อของไปทำกินเวลานี้เนี่ยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้มันใส่พริกไทยเนี่ย
ว้าวของสดก็เยอะมากเลยโซนของสด พ่อจ๋ากำลังเลือกดูหามะนาวที่จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วนะคะ มื้อ เย็นของเราวันนี้นะคะ ลุยขนมปังเนยอ่ะขนมปังอะไรนะลืมละ
เนยสด
ขนมปังเนยสด
โอ้ยจ้ะ
กินเลยลูกกินเลยกินเลยลูก ส่วนครัวซองเอามันชื่ออะไรวะ
พอ
พ่อมันชื่ออะไรนะ
พอ
ครัวซอง
เออครัวซองเอาไปให้ทวดแล้วกินเลยลูก
พอ
เดี๋ยวแม่แกะให้กินนมด้วยนี่มีนมด้วยนมแลคตาซอยออร์แกนิกเอ้ยไม่ใช่นมถั่วเหลืองออร์แกนิก มากินกัน
มันไม่เจอราคาการพิกกี้เลยวะ
ออร์แกนิก soy milk โอ้โอ้มันจะหล่นแล้วโอ้โอ้มันจะหล่นแล้ว
พ่อมาตัวรอ
อ้ำ อ้ำ
ไอ้การ์ดตัวสีเขียวกลมๆเห็นไหม สองร้อย
อ้ำ
แล้วก็ อีโก
พี่ต่อครับไหนโชว์ขนมปังหน่อย
อีโก อี
อร่อยเหลือสองอันเหรอ พี่ต่อฟาร์มได้การไปแล้วห้าร้อยกว่าบาทเลยเหรอ
การ์ดไข่เปโกะใบละอ่าแป๊บนึงนะ
บ้า
สามร้อยหกสิบบวกสามร้อยหกสิบบวกร้อยยี่สิบ
ห้าร้อย
แปดแปดร้อยสี่สิบ
พี่ต่อฟาร์มได้กี่ใบเธอ
ใบเดียว
ราคาทอดปลาแซลมอนฝีมือพ่อจ๋ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีเอ้าทำไมถ้วยมันแตกอ่ะมีลูกชิ้นอันนี้แตงไทยกินข้าวเป็นต่อไหนหันมาสิของของถ้วยเป็นต่อ หันมาสิลูกให้ตายทิ้งเหยียบมาสิทำไมมันแคบจังเลยวะข้างนอกก็มีนะแต่เราก็ดันมากินในห้องไง
ขยับมาเออแตงกวาอยู่ในตู้เย็นนะ
พอในห้องมัน มันไม่ร้อนไง
แตงไทยอย่าไปก่อนค่อยเลื่อนโต๊ะ